แล้วส่งไปยังต้นสังกัด
ไหนขอดูหน่อยสิ เออ แล้วเมื่อวันก่อนที่เราคุยกันเรื่องวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียนเราอะมันเป็นยังไงเหรอ
แน่นอนถ้าเราดูตามวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียนเรา เราจะเห็นความโดดเด่นของโรงเรียนเราอยู่สองเรื่อง คือเรื่องสิ่งแวดล้อม และสืบสานวิถีชุมชน โรงเรียนเราจึงกำหนดอัตลักษณ์และเอกลักษณ์เป็นของโรงเรียนเราไงล่ะ
ทางโรงเรียนของเรามีโครงการอะไรที่เป็นโครงการที่โดดเด่นบ้างคะ
อันดับแรกเนี่ยก็คือโครงการ ตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียง เราก็จะมีการดำเนินงานในโรงเรียนของเรา โดยให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ โดยการจำลองทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยได้ลงมือการทำจริงๆ คือเช่นการเลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูก ก็ให้มีการคำนวณรายรับรายจ่าย โครงการหาแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนที่มีความหลากหลายและมีความสมบูรณ์มากขึ้น โครงการที่สาม โครงการการจัดหาแหล่งที่พัก ให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาส
แล้วนักเรียนส่วนใหญ่จะมาจากที่ไหนเหรอคะ
เป็นนักเรียนที่ภูมิลำเนาที่อยู่ห่างไกลโรงเรียน และก็มีการเดินทางที่มาค่อนข้างจะลำบาก
น้องๆ นี่หน่อยสิ น้องมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการบริหารจัดการของโรงเรียนเราเหรอ
ดีค่ะ เพราะทำให้นักเรียนมีเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนดูน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
พี่คิดว่าโรงเรียนของเรามีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
มี ทรัพยากรธรรมชาติที่ร่มรื่นค่ะ มีห่อข้าวด้วยปิ่นโต มีหอสมุดของโรงเรียนค่ะ
ค่ะ ก็มีห้อง ไอ ซี ที ค่ะ ค่ะ ก็มีห้องวิทย์คณิตเพิ่มขึ้นค่ะ
การดูแลเอาใจใส่นักเรียนของคณะครูโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
คือจะมีคุณครูที่ปรึกษาใช่ไหมคะเวลาดูแลนักเรียนแต่ละห้องแล้วก็จะมีกลุ่มคุณครูพ่อแม่นะคะซึ่งเพื่อนๆของพี่นี่นะคะแต่ละคนก็จะมีครูพ่อแม่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งคุณครูพ่อแม่นี้ก็จะเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของเรานะคะซึ่งจะดูแลตั้งแต่กฎระเบียบวินัยของเรานะคะเวลาเรามาโรงเรียนนะคะแล้วก็เวลาปิดเทอมหรือว่าช่วงเวลาว่างมีกิจกรรมท่านจะมาดูแลเช่นช่วงพักเที่ยงหรือช่วงรับประทานอาหารกลางวันท่านก็จะมีอาหารเสริมหรือซื้อขนมมาให้กลุ่มครูพ่อแม่นี้นะคะแล้วก็ช่วงปิดเทอมก็จะไปเยี่ยมบ้านของนักเรียนดูพฤติกรรมดูความเป็นอยู่ของนักเรียนว่าเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วน้องล่ะคะ น้องมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับโรงเรียนของเราล่ะคะ
ผมเข้ามาอยู่โรงเรียนมหนึ่งได้หนึ่งเทอม รู้สึกว่า โรงเรียนน่าอยู่มากเลยครับ
คุณครูของเราสอนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ
คุณครูประจำชั้นของเราดูแลเรายังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ ใจดี เดี๋ยว นึกบ่ออก
น้องคิดว่าโรงเรียนของเรานี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมมาเรียนที่นี่
สนุกครับ
คุณครูใจดีไหม
ใจดีครับ
อ่าน้องชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดอะ
คณิตศาสตร์
ทำไมคะ
มันสนุกดี มีความสุข
น้องคะน้องคิดว่าโรงเรียนของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรียนสนุกดีค่ะ
คุณครูใจดีไหมเอ่ย
ใจดีค่ะ
น้องชอบส่วนไหนของโรงเรียนนะ
ชอบ ศาลาค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่ามันเย็นดีค่ะ
น้องคะน้องกำลังทำอะไรอยู่คะ อ่านหนังสือ เรียนอยู่ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานค่ะ สนุกดีค่ะ ที่พวกเราหลังจากที่พวกเราได้ไปค้นหาข้อมูลเรื่องความดีของโรงเรียนเราแล้วทำให้เรารู้จักโรงเรียนของเรามากขึ้น โตขึ้นถ้าเราเป็นผู้ใหญ่มีอาชีพการงานที่ดี เราอย่าลืมกลับมาพัฒนาโรงเรียนและชุมชนของเรานะ
เรารักสัญญาวิทยาคม